สวัสดีพี่น้องคนรักสับปะรดสีผู้ที่สนใจทุกท่านและก็ เอฟ ซี ช่องเกษตร วาไรตี้ ที่น่ารักทุกคนนะครับ สำหรับสับปะรดสีนั้นก็มีหลากหลายสีหลากหลายสายพันธุ์นะครับซึ่งได้ทำคลิปไปแล้วนะครับก็ มีหลายสีด้วยกันนะครับที่หลายคนได้เข้ามาติดตามรับชมแล้วนะครับ วันนี้ก็มีอีกสีหนึ่งนะครับ ที่จะนำเสนอให้ทุกคนได้รู้จักนะครับนั่นก็คือสับปะรดสีโทนสีเหลืองนะครับ ไปดูกันเลยนะครับว่า สับปะรดสีโทนสีเหลืองนั้น มีลักษณะยังไงและก็มีชื่อว่าอย่างไรครับพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ และต้นที่อยู่ข้างหน้าทุกๆคนนี้นะครับ สีเหลืองสวยเหลืองอร่ามเลยนะครับทุกคนแดดส่องมา เนี่ยครับ สีสวยมากเลย ต้นแรกนะครับ นี่ครับ จะมีอยู่สองชนิดนะครับที่จะแนะนำวันนี้ ต้นนี้นะครับเห็นไหมครับทุกคน นี่ครับเป็นไม้แดดนะครับไม้แดดยิ่งอยู่กลางแดดนะครับ สีเหลืองก็จะมาเต็มเลยนะครับทุกท่านเห็นไหมครับ นี่ครับ ต้นนี้นะครับเป็นไม้แดดสีเหลือง นะครับมีชื่อว่า Blanchetiana Yellow ครับ บลันเชส Blanchetiana Yellow ครับทุกคน นี่ครับเขาจะชอบแดด นะครับเป็นไม้แดด เหมาะที่จะ ปลูกไว้กลางแจ้งประดับบ้านประดับรีสอร์ทนะครับประดับสวนกลางแจ้งนะครับทุกคน มันก็จะมีสีสันที่สวยงามอย่างนี้นะครับ แล้วก็อีกต้นหนึ่งนะครับนี่ก็มีสีเหลืองเหมือนกันนะครับแต่สวยงามเป็นเอกลักษณ์นะครับก็คือ Neo Sun King ครับทุกคน นะครับเขาก็จะ ใบนะครับตามใบจะเป็นสีเหลืองปลายใบนะครับหรือเล็บเขาเรียกว่าเล็บนะครับเล็บจะเป็นสีชมพูเป็นไม้แดดนะครับทุกคนไม้แดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปลูกไว้กลางแจ้ง นอกโรงเรือนได้แบบนี้นะครับ Neo Sun King นะครับทุกคนเหมาะสำหรับ มือใหม่หัดเลี้ยงมากๆเลยนะครับ Neo Sun King อันนี้อยู่กันเป็นกอก็จะสวยแบบนี้นะครับทุกคนไม่ได้แยกออกนะครับ นี่ก็เป็นไม้โทนสีเหลืองอีกชนิดหนึ่งที่อยากแนะนำนะครับ ให้ลองปลูกดูนะครับ Neo Sun King นะครับ เสน่ห์ของ Neo Sun King ก็คือ สีชมพูตรงเล็บเขาเนี่ยครับทุกคน เขาเรียกว่าเล็บนะครับเหมือนกับเล็บมือคนเลยใช่ไหมครับทุกคน นะครับยิ่ง สีเล็บมาเยอะเท่าไหร่นะครับก็จะเพิ่มความสวยมีเสน่ห์ให้แก่ Neo Sun King มากๆเลยนะครับ นะครับ และต้นสุดท้ายของวันนี้นะครับที่จะแนะนำให้รู้จักสับปะรดสีโทนสีเหลืองนะครับก็คือ Neo Valentine Day ครับ Neo Valentine Day อันนี้ยังมาไม่เต็มฟอร์มนะครับต้นนี้ใกล้เต็มฟอร์มแล้วนะครับต้นซ้ายมือต้นขวามือนี้ยังไม่เต็มฟอร์มนะครับเอกลักษณ์ของ Neo Valentine Day นะครับก็คือ เขาก็จะมีเล็บ เล็บสีชมพูเหมือนกันนะครับมีเล็บ แล้วก็มีจุด จุดสีแดงๆหรือสีชมพูนะครับตามใบนะครับอันนี้ยังมาไม่เต็มเดี๋ยวเลี้ยงไปสักหน่อยนะครับจุดก็จะมาเยอะก็จะ มีความสวยงามโดดเด่นขึ้นมาเป็นเอกลักษณ์นะครับสำหรับ Neo Valentine Day ครับทุกคน นะครับ ครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับฝากกดถูกใจกดแชร์และกดติดตามช่องเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ผมด้วยนะครับ มาพบกันครั้งหน้าคลิปใหม่นะครับสวัสดีครับ